สวัสดีครับ เรื่องเด็ด 7 ยับโดย Hattrick Hero นะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว เคล็ดลับของอาร์เตต้าพาอาร์เซนอลลุ้นแชมป์ ก่อนอื่นใครอยากได้แหล่งรวมตัวคอบอลแห่งใหม่ ข่าวสารฉับไวส่งตรงถึงมือ กดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์เลยนะครับ มันเป็นเหมือนฝันครับสำหรับแฟนๆอาร์เซนอล กับการที่พวกเขาเนี่ยจะกลับมาลุ้นแชมป์ได้ หลังจากที่อาร์เซนอลนั้นเนี่ยกลับมาลุ้นแชมป์ในรอบหลายปี พวกเขาเป็นทีมที่ลุ้นได้แค่ตำแหน่งฟุตบอลยุโรปเท่านั้นครับ คือถ้าคุณพูดก่อนฤดูกาลเนี่ยผมว่าหลายคนอาจจะไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นที่อาร์เซนอลจะขึ้นไปลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าลิเวอร์พูล เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อมากครับ เพราะว่าไม่มีใครคิดเอาไว้ในช่วงก่อนเข้าสู่ฤดูกาล ในตอนนี้นั้นอาร์เซนอลทำให้เห็นแล้วครับว่าพวกเขาพร้อมครับ ที่จะลบคำสบประมาทเหล่านั้น และทำให้เห็นว่าพวกเขาเจ๋งจริง สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับคืออาร์เซนอลฟอร์มดีมากแล้วก็ยังเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอยู่ครับโดยที่นำแมนซิตี้อยู่4แต้มด้วยกัน กับการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับในรอบหลายปีของอาร์เซนอล หนึ่งคนครับ ที่ได้รับเครดิตมากที่สุดก็คือมิเคลอาร์เตต้า ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของอาร์เซนอลครับ ที่เปลี่ยนทีมที่ดูหลงทางไร้อนาคต ให้มีปลายทางที่สดใสครับ และพร้อมคว้าแชมป์ในเร็ววันนี้ ถ้าหากว่าย้อนกลับไปครับในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลที่แล้วก็ต้องบอกว่า เป็นเส้นทางที่ขรุขระมากครับ เพราะว่าอาร์เซนอลนั้นแพ้3นัดแรกของฤดูกาลครับ และเป็นอันดับบ๊วยของพรีเมียร์ลีก ฝั่งอาร์เตต้าเองครับตั้งคำถามกับตัวเองว่า เขาดีพอหรือเปล่าสำหรับอาร์เซนอล เขาดีพอไหมกับการที่จะพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ เขาพยายามทำความเข้าใจครับ และค่อยๆแก้ไขจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้น เขาเพียงมองแต่ว่า มันคือส่วนหนึ่งของการเดินทาง ต้องเอาข้อเสียเหล่านั้นเนี่ยหรือว่าข้อวิจารณ์ต่างๆมาปรับปรุงเพื่อทำให้ดีกว่าเก่า โดยอาร์เตต้านั้นเชื่อว่า ทัศนคติที่ถูกต้อง จะนำพาถึงความสำเร็จ และมันก็ออกเห็นเป็นผลต่างๆที่เราเห็นแบบในทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าจบฤดูกาลที่แล้วครับ ทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ย จะได้ไปเล่นแค่ยูโรปาลีกก็ตาม จากเป้าหมายเดิมครับที่พวกเขาควรจะไปเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีก แต่นั่นก็ทำให้เห็นแล้วครับว่า แฟนบอลปืนใหญ่ สามารถจะหวังอะไรได้บ้างในฤดูกาลต่อไป ภายใต้การคุมทีมของมิเคลอาร์เตต้า สิ่งสำคัญที่สุดครับที่อาร์เตต้ากว่าจะทำทีมมาถึงจุดนี้ได้ คือทำความเข้าใจกับสิ่งผิดพลาดที่เกิดขึ้น ใจเย็นครับ แล้วค่อยๆแก้ไข นั่นถือเป็นบทเรียนชั้นดีครับที่พาให้อาร์เตต้า มาถึงจุดที่เขาอยู่ในปัจจุบัน แน่นอนครับว่าก่อนเข้าฤดูกาลเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการเตรียมทีมที่ยอดเยี่ยมครับ อาร์เซนอลฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับเพราะว่า ในทีมพวกเขาเนี่ยมีนักเตะที่ดีพร้อมอยู่แล้วครับ มีวิธีการชัดเจน โดยเฉพาะเราเห็นกันครับในช่วงปลายฤดูกาลก่อน อาร์เซนอลมีฟอร์มที่ดีต่อเนื่องครับ เพียงแต่ว่ายังขาดขุมกำลังเชิงลึกหรืออาจจะเป็นนักเตะที่สามารถเข้ามายกระดับทีมให้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ฝั่งอาร์เตต้าเองครับก็รู้ว่ายังไม่ดีพอก็พยายามแก้ไขจุดต่างๆคืออย่างฤดูกาลก่อนเนี่ยในเรื่องของกองหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง ในช่วงต้นฤดูกาลที่ก็งองแงครับ เล่นไม่ดีบ้างไม่ตั้งใจเล่นบ้างหรือว่าช่วงปลายฤดูกาลอย่างลากาเซต ที่ก็ไม่ได้ฟิตเต็มร้อยมันถึงเวลาครับที่อาร์เซนอลเนี่ยจะต้องหากองหน้าคนใหม่ ซึ่งก็เป็นนักเตะที่เขาคุ้นชินครับอย่างกาเบรียลเชซุสที่เคยร่วมงานกันมาสมัยอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ จะเห็นได้ว่าเชซุสนั้น เป็นนักเตะที่เหมาะสมครับกับวิธีการของอาร์เตต้า เนื่องจากว่า เขาเตรียมพร้อมมาอยู่แล้วครับ เชซุสพร้อมทั้งการเชื่อมเกมและก็ยิงประตูได้ มันทำให้ดีลนี้นั้นยอดเยี่ยมครับ อีกคนหนึ่งครับ ก็คือโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก ที่ก็เคยร่วมงานมาด้วยกันเช่นเดียวกันที่แมนซิตี้ อาร์เตต้าครับมองว่าซินเชนโกนั้นจะเข้ามาช่วยยกระดับการเล่นให้กับอาร์เซนอล และตามที่เราเห็นครับเขาก็ช่วยได้หลายต่อหลายอย่างเลยเช่นเดียวกัน ความหวังของอาร์เซนอลอยู่แค่เอื้อมครับ สำหรับการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลก่อน หรือว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมา ก็พยายามแล้วพยายามอีกครับ ในคราวนี้เนี่ย เมื่อเขารู้ปัญหาของฤดูกาลก่อนแล้ว คอยดูว่าเขาเจออะไรบ้าง แล้วค่อยๆแก้ไขไปทีละส่วน อาร์เตต้าเจอปัญหาและเขาแก้ไปได้ครับ สิ่งต่อมาที่เป็นจุดสำคัญที่ช่วยให้อาร์เซนอลมาถึงจุดนี้คือความเชื่อมั่นครับ ความเชื่อมั่นจากนักเตะครับ ที่ส่งมาถึงอาร์เตต้า อาร์เตต้าเองครับเชื่อมั่นว่านักเตะเหล่านี้ที่เป็นดาวรุ่งนั้นจะสามารถเก่งกว่านี้ได้ นักเตะเองครับก็เชื่อมั่นกับอาร์เตต้าว่า จะช่วยให้ดีกว่านี้ได้เช่นเดียวกัน ต่างฝ่ายต่างเชื่อมั่นมันก็เลยพาให้มันขึ้นไปกว่าเดิมครับ ทั้งสองฝั่งมีความมั่นใจ อาจจะผิดพลาดบ้าง อาจจะชนะร่วมกันบ้าง นะครับณตอนนี้เนี่ยเราสามารถบอกได้ว่า อาร์เซนอลนะครับมีรากฐานที่แข็งแกร่ง ในยุคของอาร์เตต้า และเชื่อเลยครับว่าปืนใหญ่ในฤดูกาลนี้เนี่ย จะกลับมาลุ้นแชมป์อย่างแน่นอน และเชื่อได้เลยครับว่าทัพปืนใหญ่ในตอนนี้ ถ้าหากว่าคิดจะกลับไปคว้าแชมป์พวกเขามาถูกทางแล้วครับ นี่แหละครับเรื่องราวของอาร์เซนอลยุคอาร์เตต้าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คิดว่าพวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่าคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ และแน่นอนครับใครอยากได้แหล่งรวมตัวคอบอลแห่งใหม่ ข่าวสารฉับไวส่งตรงถึงมือกดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์เลยนะครับ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับเรื่องเด็ด7ยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหน ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ